ในโลกคริปโตที่เต็มไปด้วยความผันผวนนี่คือเรื่องราวที่ทุกคนกำลังพูดถึง วาฬ Ethereum รายใหญ่กลับมาเคลื่อนไหวอย่างหนักและกวาดกำไรไปกว่า 76 ล้านดอลลาร์จากการ swing trade ETH แต่ที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นท่ามกลางตลาดที่ยังคงผันผวนและนักลงทุนทุกคนกำลังจับตาดูว่ามันจะส่งผลต่อราคา ETH อย่างไรในอนาคตและนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดไปวาฬรายนี้ไม่ได้แค่เทรดเพื่อกำไรแต่ยังสะท้อนความเชื่อมั่นว่าระดับราคา ETH ปัจจุบันยังมีโอกาสทำเงินอยู่มากมายข้อมูลล่าสุดจาก MBCN เผยให้เห็นว่าวาฬราย นี้ได้ทำธุรกรรมครั้งใหญ่หลายครั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นซื้อ 18,000 ETH ที่ราคา 4,487 ดอลลาร์และขาย 10,000 ETH ที่ราคา 4,600 ดอลลาร์และล่าสุดยังซื้อเพิ่มอีก 16,569 ETH ที่ราคา 4,484 ดอลลาร์คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 74.29 ล้านดอลลาร์ การเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแต่ทำให้วาฬรายนี้บวกกำไรเพิ่มอีกกว่า 1.13 ล้านดอลลาร์แต่ยังสะท้อนมุมมองที่น่าสนใจว่าโอกาสการสะสมเงินในระดับราคาปัจจุบันอาจเป็นตัวแปรสำคัญในการชี้ทิศทางตลาดในระยะสั้นแต่ที่น่าสงสัยคือในขณะที่วาฬ Ethereum กำลังเคลื่อนไหวอย่างมั่นใจราคา ETH ยังคงถูกแรงขายกดไว้การล้างพอร์ตในตลาดรวมกว่า 283.94 ล้านดอลลาร์และการปรับตัวลงของราคา ETH กว่า 2.76% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาทำให้ผู้คนเริ่มสงสัยว่ามุมมองของวาฬรายนี้จะเป็นจริงหรือไม่และนี่คือส่วนที่น่าจัดการความรู้สึกปัจจัยสำคัญอีกอย่างที่กดดันตลาดคือความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในสัปดาห์นี้ทำให้นักลงทุนจำนวนมากเลือกลดความเสี่ยงและโมเมนตัมขาลงยังคงรุนแรงแต่วาฬ Ethereum รายนี้กลับเลือกเข้าซื้อในระดับราคานี้ซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนระยะสั้นคุณคิดยังไงวาฬ Ethereum รายนี้กำลังเห็นโอกาสที่ไม่เหมือนใครหรือเปล่าหรือตลาดจะยังคงผันผวนและกดดันราคาETH ต่อไปขอให้แสดงความคิดเห็นลงไปในการแสดงความคิดเห็นเลย